โตธัมโมจริโนจเน
สังโฆปริโตมหังอุเรสัพพนาคโรหะเดเมโรโตสารีปุตโตจราคิเนโกนันโยปิปาสมิงโมคคลานุจวามเกทกิเนสวเนไมหังอาสุนันตลาหุโลกัสสโปจมหานาโมอุปาสมุสรเกเกสันเตปิปาสมิง
สยปังคโรนิสิโน
สัมปันโนโสปิตมิปุงขโบกุมารกัสสโปเทโรมิหิสีจวัตโกโสเมหังมุตเนนิจังปิตากุณากโรปโนคุลิมาโลจะอุปาลีนันตสิวลีเทราปจิเมชาตานราติมาเสสาสิติมาเทราปิตายนสาวกาเอเตสิติมาเทราจิตวันโตชิโนรสา
จรันตาสิริเกขมังเคสุติตารัตนา
ปุระโตอาสิตากิเนเมสุตกันนิจาคัมมยโตอาสีวาเมคุลิมารกังครโมรปริตันจะอาตานาสุตกังอากาเสจนังอาสีเสสาปการจันจิตาจินานานา นาวรสังวิตาสัตตปาการ
ลังตาวาตปิตา
จันทาตาภาหิรันตุปัตตวาอาเสสาวินยังยันตุนันติเจนเตชะทัตโตเมสเจนะสทาสัมพุทธปัญจเลชินปัญจลมันจันมิตังมิตเลสทาปาริตุมังสัพเพเตมหัมปุสัสปาอิ
เทมันโตสุโตสุราโคชินานุภาเวสุปัตโตธัมมานุภาเวตังสังฆานุภาเวตังรายโยสัทธัมมานุภาเวตราจารามิชินปัญชเลติ
วิรูปาเก
อิเมเมตังเมตังเอราปเดหิเมสัพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตเกปาตเกหิเมเมตังเมตังกิปาตเกหิเมจตุปเดหิเมเมตังเมตังมโหปเดหิเมมามังอปาตโกหิสิมามังหิเสติปาตโกมามังจตุปโตหิสิมามังหิสิบาหุปโตสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพพุทธาจเกวราสัพเพปราสานิปัสสันตุมากิติมะมะมะปมาโนพุทโธปมาโนธัมโมปมาโนสังโฆปมาโนวันตานิตริสปาหิติตาสปรีอุณนานาภิสรภูมุสิกากตาเมราคาตาเมปริตาปิกมันตุพุทธานิโสหานโมภวโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
ยันทุนิมิตังอว
มังคารัญจโยจามนาโพสนัสสะโตปาปะโหสุนันตันตังพุทธานุภาเวนะสเมนโตยันทุนิมิตังมังคารัญจโยจามนาโพสนัสสะโตปาปะโหสุนันตันตังธัมมานุภาเวนะสเมนโตยันทุนิมิตังมังคารัญจโยจามนาโพสนัสสะโตปาปะโหสุนันตันตังสังฆานุภาเวนะสเมนโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสโรกนาทังพุทธังบังเกิดธรรมังบังเกิดสังฆังบังเกิดพระพุทธเจ้าประเสริฐเปิดโลกพระคาถาอิติปิอะระหังนะโมพุทธายะอาราธนานังบังเปิดนะโมพุทธานะโมนามานะพุทธานะมาปะทาวสนาบารมีนะโมพุทธายะยะถาภุโมนาสีอริยเมตโยพุทโธสิทธิพุทธาชานาจิตังสิทธิธรรมาชานาจิตังสิทธิสังฆาชานาจิตังเอหิพุทธาชานาจิตังเอหิธรรมาชานาจิตังเอหิสังฆาชานาจิตังอริยมหาราโหอริยเมตโยพุทโธวาสีเมตพุทโธมหายนะมหายะมหาอุ
มหายะมหานา มหายายมหานาโมพุทธายะ
วาราลุกังสังวาตัง
วาราลุกังสังวาตังวาราลุกังสังวาตังวา
พุทธังสรณังคัจฉามินามารูปังอนิจจังตาธัมมังสรณังคัจฉามินามารูปังอนิจจังอนัตตาสังฆังสรณังคัจฉามินามารูปังอนิจจังอนัตตาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินามารูปังอนิจจังอนัตตาอนัตตังพลมนัตตังจักกวาราธรรมตังอาริยสัมปนตังโพธิมุตตมังสีวารีจมหาเทโรยะขาเทวาภิพุโตโสรโมยาติเมอหังวันทามิตัสสะทาสิวรีเทระโคนะเอกังโสเทราภุเม
อุปคุตโตจะมหาเถโร
สัมพุเทนะวิยกโตมารัญจะมาระพลัญจะโสวิธานิมหาเทโรนามาสิตวาปฏิติโตอาหังวันทามิอิทานิวะอุปจจมาเทรังยังยังอุปัฏฐวังชาตังวิเตอาเสสโตมหาลาภังพระโตเม นะโมโพธิสัตโตขันติมายติภควานะโมโพธิสัตโตขันติมายติภควานะโมโพธิสัตโตขันติมายติภควา โอมบารเมสนมัสการัมองค์การิสวรังพรหมาเรสยังอุปัสสาววิษณุวยาธานะโมโตติโลกปังคามายกยานังโอมนะโมนารายณะหริหรามอิสนะอิทิริธานะมะอาอุสวาสุสุสวาหิจิติจิตาสปายปิติริโตวิโสทยิติตังหามุโตนะโมพุทธายะ
โอมสักกาเทวตาสักการวัฏานังสุขิตาชีตามหาราพุทธเมทุติยมปิสักกาเทวตาสักการวัฏานังสุขิตาชีตามหาราพุทธเมตาติยมปิสักกาเทวตาสักการวัฏานังสุขิตาชีตามหาราพุทธเมสหัสสะเนโตทิวินโททิปัจจคุงวิสุทธิกาวิติพุทธสมิโลกวิทู
โอมสักกา
เทวตาสักการวัฏานังอมรินมหาเทวานาโมพุทธายะนะโมมหาลาโพธิปัจจคุงสักกาเทวตาสุขิตาชีตามหาราพุทธเมนามาปะทะนาสังสิโมสังสิโมนาสิโมนาสัมโมนาสังสินะอุทกามิมะอุตสโตนะโมนยะ
คงคานาคาเทวาจิตตังอหังวันทา
ทิปรีสีสุโธวิสุทธิดาวชิมิลือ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 มหาลาภาติพุทธสามหาลาโภนามามีมาจิตาจิตาเอหิหิจตุวาปราสิทธิเม
โอม
สีคเนสายนมะชยคเนสาชยคเนสาชยคเนสาเทวามาตาชังกีปาราวติปิตามหาเทวาระภกาโคคาระเกสตะกะเลเสวายกาชตะทันวาจาระบุชาตาลิมาเกสุตระเสหิมุสิกิยสาวนิอาทานาโพตะโกพญานาคตเตตะโพเทรัตนมายา
โอมพระรัศมี
อิทิเทวเมตัญจะมหาราโภทุติยมปิพระรัศมีทิเรเมตัญจะมหาราโภตติยมปิพระรัศมีทิเรเมตัญจะมหาราโภ ข้ารูปิจากกิติมันตังมหาองค์พยาคุรุรวยรวยได้เงินได้ทองได้ทรัพย์ได้บารมีนะมันโคนาราชนะเจริญนะรุ่งเรืองนะรุ่งโรจน์นะมิตาเถมิอิติปิโสภควายมาราชาโนทาวิสุวโนมรณะสุขโตนาโมพุทธายะท้าววิสุวโนจตุมาราชิกายะขาปตาปปุริโตเวสาพุทธาพุทธานุโตท้าววิสุวโนนาโมพุทธายะ
ลือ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 
นะโมพุทธายะนามาปะทาจัพพกาสานามาเอาสิทธิจังสิทธิกัมมาสิทธิจริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสัพพะลาภุตุเมนะโมนะมะสิตวามะคุรุเทวาปราสิทธิเม
โอมสิทธิกาลิยาข้าแต่ท้าวเทพทันใจโสโสมามาจิตตภวังมหาลาภังอิติพุทธัสสะสุวรรณังวาราชตังวามานีวาทนังวาพิชังวาอัตตังวาปัตตังวาเงินทองไหลมามหาลาภาเอหิเอ
อคัจจายะอิ
ปาถนาในลิมานามามีมามหาลาโภเทวราชนังชัยยะชัยยะภวตุมี กายวาจาจิตตังหวดานาคาธิปดีสีสุโธวิสุทธาวุชิมิกายวาจาจิตตังหวดานาคาธิปดีสีสุโธวิสุทธาวุชิมิกายวาจาจิตตังหวดานาคาธิปดีสีสุโธวิสุทธาวุชิมิอายามหานาโคติมันติสุติมันโตวิเศษกาเลนะมหานาคาปุชิมิอายามหานาโคติมันติสุติมันโตวิเศษกาเลนะมหานาคาปุชิมิอายามหานาโคติมันติสุติมันโตวิเศษกาเลนะมหานาคาปุชิมิ อิติปิโสภควาสวระหังสุขโตสวาหะตัสสะเกสิติยะภคาโสตปวัตติมาลเสนาปฏิทาตุปริมานุภาเวนะมาลเสนาปราชิตานิโสนิสัพปรายติวิตันเสสโตสาธุสาธุสาธุนามาปะทานาสังสีโมสังสีโมนาโพธิสัตโตนามาปะทาสีโมนาสัมโมนาสังสีนาอุทกายเมมาอุตโสนาโมจยะ
นะโมพุทธายาสะสุมังอุเยอเย
โออากาสะอากาสอุกาสาวาสวากาพุทธมจิตธรรมมัจใจศัตรูทั้งหลายวินาศสันติพุทธมจิตธรรมมัจใจโลกทั้งหลายวินาศสันติคเตสิคเตสิเก่งกรณังชนามิชนามิสัมปติชานินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเปขาปรายติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาตุมิมาปุญโญมหาราปุมิมิเตภงพุทธามาอุนาโมพุทธยะวิราชโลโคนายาวิริงสาวิราสีวิราชสาวิราชโยพุทธสัมมิมามาพุทธสาสวหงสัมจิตมิเป็นเวภาเลสัมจิตนินา
มินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวา
สัพเพขาปารยันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาพุทธมิมหาปุญโญมหาราพุทธมิมิเตภงพุทธามาอุนาโมพุทธยะวิราชโลโคนายาวิริงสาวิราชสีวิราชสาวิราชโยพุทธสัมมิมามาพุทธสาสวหงสัมจิตมิเป็นเวภาลือลือสัมจิตนินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพขาปรายติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาตุมิมหาปุญโญมหาราพุทธมิมิเตภงพุทธามาอุนาโมพุทธยะวิราชโลโคนายาวิริงสาวิราชสีวิราชสาวิราชโย
พุทธสัมมานิมามาพุทธสาสวะโหม
สัมปติจามิเป็นเวภาลือสัมปติจานินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพขาปรายติ
พมาจะมหาเทวาอภิราภาตุเม
มหาปุญโญมหาราพุทธเมมิเตภงพุทธามาอุนาโมพุทธยะวิราชโลโคนายาวิริงสาวิราชสีวิราชสาวิราชโยพุทธสัมมิมามาพุทธสาสวะโหมสัมปติจามิเป็นเวภาลือสัมปติจานินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพขาปรายติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาตุเมมหาปุญโญมหาราพุทธเมมิเตภงพุทธามาอุนาโมพุทธยะ
วิราชโยรักุณายังวิราชสาวราชสีวิราชสาวิโย
พุทธสัมมิมามาพุทธสาสวะโหมสัมปติจามิเป็นเวภาลือสัมปติจานินาสังสิโม โพมาจะมหาเทวาสัพเพขาปรายติโพมาจะมหาเทวาภิลาภานุเมมาปุญโญมหาราพุเมเมเตภุพุทธามาอุนาโมพุทธายะวิราชโลโคนายังเร่งสาวราชสีรุตสาวริโยพุทธสมิมามาพุทธศาสโสสัมจิตมิเปเมภาเลสัมจิชเนนะสันติโมโพมาจะมหาเทวาสัพเพขาปรายติโรมาจะมหาเทวาภิลาภานุเมมาปุญโญมหาราพุเมเมเตภุพุทธามาอุนาโมพุทธายะวิราชโลโคนายังเร่งสาวราชสีรุตสาวริโยพุทธสมิมามาพุทธศาสโสสัมจิตมิเปเมภาเลสัมจิชเนนะสันติโมโพมาจะมหาเทวาสัพเพขาปรายติโพมาจะมหาเทวาภิลาภานุเมมาปุญโญมหาราพุเมเมเตภุพุทธามาอุนาโมพุทธายะวิราชโลโคนายังเร่งสาวราชสีรุตสาวริโยพุทธสมิมามาพุทธศาสโสสัมจิตมิเปเมภาเลสัมจิชเนนะสันติโม
โพมาจะมหาเทวา
สัพเพขาปรายติโพมาจะมหาเทวาภิลาภานุเมมาปุญโญมหาราพุเมเมเตภุพุทธามาอุนาโมพุทธายะวิราชโลโคนายังเร่งสาวราชสีรุตสาวริโยพุทธสมิมามาพุทธศาสโสสัมจิตมิเปเมภาเลสัมจิชเนนะสันติโมโพมาจะมหาเทวาสัพเพขาปรายติโพมาจะมหาเทวาภิลาภานุเมมาปุญโญมหาราพุเมเมเตภุพุทธามาอุนาโมพุทธายะวิราชโลโคนายังเร่งสาวราชสีรุตสาวริโยพุทธสมิมามาพุทธศาสโสสัมจิตมิเปเมภาเล
สาธุ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัชชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้และโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเถิดกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกรรมดีอันใดเป็นกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วด้วยกายวาจาใจในชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีขอให้แก่ท่านทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินทำกรรมไว้ ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีต่อหน้ากันก็ดี
ลับหลังก็ดี
ขอให้ท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอย่ามีเวรภัยเกิดชาติหนึ่งภพใดขอให้ได้สร้างแต่กรรมดีสร้างบารมีของตนให้พ้นไปพานทุกโลกมาทุกการอันใกล้นี้ด้วยเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ แปดเจ็ด แปดเจ็ด แปดเจ็ดยังรุ่นก่อน ตัวสุดท้าย พ่อพระพิฆเนศ พ่อพระพิฆเนศให้โชคลาภโอมศรีคเนศายะนะโมนะมหะ บารมีพ่อพระพิฆเนศเปิดโชค บารมีเทพทันใจมหารวย แปดเจ็ด แปดเจ็ดเก้า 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 ทุกคน อนุโมทนาสาธุ ได้ไหว้พระสวดมนต์ในวันนี้นะครับ ก็ได้จุดขอโชคไปด้วย ขอเทพเทวดาผู้ลงมาฟังเสียงสวดมนต์บูชากับลูกหลาน ช่วยเพ่งเลขทิปนี้ให้ทุกคนมีโชคกันด้วยนะครับทุกคนณได้เงินณได้ทองณร่ำรวย เลขแปดเลขเจ็ดเลขเก้าทุกคน ทุกคนลองเอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับเนาะ อ่าครับได้เลขแล้วครับทุกคนนี่เลขแปดเลขเจ็ดเลขเก้าทุกคนก็ไปตัดซื้อเอาเลยนะครับเนาะ สาธุโอมศรีคเนสายะนะโมนะมหะมหาระรวย